MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Fantasy Town นะครับ ก็เป็นแนวเกมการสร้างเมืองในธีมยุคกลางนะครับ คือดูภาพนะจะคล้ายๆเกม Foundation เลยนะครับ แต่ว่าระบบเกมจะเป็นการใช้การ์ดในการสร้างเมืองนะครับ ก็คือเราจะมีเงินตามนี้เลยนะ เป็นแบบเป็นต่อวันต่อ turn นะครับ เราก็ต้องเลือกสิ่งปลูกสร้างดีๆนะครับ ในการทำให้เมืองมันเจริญเติบโตมากขึ้นนะ ก็ดูน่าจะสนุกดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ยังเป็นในช่วง demo นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นดูก็ไปโหลดได้เลยนะที่ Steam นะครับ ชื่อเกมว่า Fantasy Town นะ ลองไปเล่นดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ หรือไม่ก็มาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ เป็นการรีวิวนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ อันนี้คือการสอนเล่นนะครับ เบื้องต้นการควบคุมนะ เหมือนว่าจะใช้เมาส์เล่นอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถใช้คีย์บอร์ดได้นะ ก็กดคลิกซ้ายครับในการเลือกสิ่งปลูกสร้าง เอ่อ หมุนลูกกลิ้งครับ เพื่อซูมเข้าซูมออกนะ กดคลิกขวาเพื่อหมุนสิ่งปลูกสร้างครับ เอ่อ กดเมาส์ซ้ายค้างแล้วก็ลากนะ เพื่อที่จะหมุนมุมกล้องนะ เมาส์ขวาก็เหมือนกันนะครับ โอเค เออ ถ้ามันไม่ใช้คีย์บอร์ดก็อาจจะบังคับยากนิดนึงนะครับ คือปกติเราจะแบบไปกด เอ่อ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ใช่ไหมในการขยับมุมกล้องนะครับ แต่ว่าอันนี้มันใช้เมาส์อย่างเดียวนะ เอา demo ได้แค่ สิบห้า turn นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะนานขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง สิบห้า turn ก็คือ สิบห้า วันนะ อันนี้คือกดเมาส์ซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ขยับอย่างนี้ได้เลยนะ ส่วนเมาส์ขวาคือการหมุนนะครับ ลูกกลิ้งก็ซูมเข้าซูมออก แหมบังคับยากนิดนึง ด้านบนครับ interface ขอดูแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ Town Stability นะครับ อาจจะเป็นความมั่นคงไหม ความมั่นคงของเมืองนะครับ การป้องกันของเรามี สิบ หน่วย ภัยคุกคามมี เก้า ครับ ก็น่าจะกันได้นะตอนนี้ เหมือนแบบเป็นเกมใช้การ์ดสร้างเมืองแล้วก็เก็บ stack อะไรพวกนี้นะครับ ก็เหมือนว่าเราจะมีคนหลากหลายประเภทเลยนะครับ อันนี้ก็คือนักสู้นะ เอ่อ Outrider อาจจะเป็นประมาณแบบ คนขี่ม้ารถเกวียนอะไรประมาณนั้นนะครับ คือแบบเป็นนักเดินทางนะ ถ้าจะเรียกง่ายๆนะครับ เอ่อ performance ก็น่าจะเป็นพวกนักดนตรีนะ ถ้าดูตามรูปนี้เลยนะครับ แบบเป็นศิลปินป่ะ อะไรประมาณนั้น อันนี้น่าจะเกี่ยวกับการแสวงบุญนะครับ เป็นนักบุญนะ แล้วก็อันนี้คือการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ เหมือนเป็นนักเวท อันนี้เขาบอกว่าเรามีบ้านแปดหลังนะครับสำหรับ เอ่อ ทุกๆนักผจญภัย อ๋อ มันเป็นนักผจญภัยครับ เป็นคลาสต่างๆนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราต้องการบ้านสิบหลังอ่ะเพราะว่ามีสิบคนใช่ไหม สี่ ห้า หก เจ็ด เออ สิบคนนะครับ อืมอาหารก็มีแปดเหมือนกัน เหมือนเป็นช่วงเริ่มต้นนะนะ ก็ถ้าเรามีบ้านเยอะขึ้นนะครับก็นักผจญภัยก็น่าจะมาเยอะขึ้นนะแล้วก็อาหารเช่นกันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็สิ่งปลูกสร้างนะครับมี Watch Tower ช่วยเพิ่มการป้องกันนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มเกี่ยวกับ เอ่อไอ้พวกเล่นแร่แปรธาตุนะ อันนี้เป็นโรงเตี๊ยมนะครับก็เพิ่มที่อยู่อาศัยเพิ่มบ้าน อันนี้บ้านโดยเฉพาะเลยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราเอาโรงเตี๊ยมก่อนแล้วกันนะเงินมีอยู่หนึ่งร้อยนะครับ การสร้างจะเป็นแบบเป็นช่องอย่างนี้นะสามารถวางได้เลยนะครับ เอ่อวางไว้ ตรงนี้แล้วกัน มาครับ บ้านก็จะเยอะขึ้นนะอุ้ยเพิ่มไปยี่สิบเลยครับ อย่างเยอะเลย ก็การที่นักเดินทางนักผจญภัยจะมานะครับก็อยู่ขนาดกลางแล้วนะกลายเป็นมีเดียมครับ ตอนนี้เราน่าจะขาดอาหารนะนะ เอ่อ ตังเหลือเจ็ดสิบอันนี้เป็นตลาดก็เพิ่มเงินนะโอเคเอาเงินมาแล้วกัน ตลาดผมวางไว้อ่ะด้านหน้านี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เป็น นักสมุนไพรนะครับที่เก็บสมุนไพร ก็จะเกี่ยวกับ Outrider นะครับแล้วก็เอ่อ Performer นะครับค่อนข้างจะชอบนะเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ อืม ไว้ไหนดี อ่ะตรงนี้ก็น่าจะได้นะครับ อ่าสวยเลย เฮ้ยฟาร์มโอ้โหแต่ว่า ตังค์ไม่พอแล้วนะครับตอนนี้ได้บ้านอีกหลังหนึ่ง ก็ใส่ไปก่อนแล้วกัน บ้านหลังน้อย ไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็จบ turn นะครับเพราะว่าเงินไม่พอแล้วนะที่จะสร้างนะครับ อ๋อต้นไม้ต้องมาเคลียร์ด้วยนะ โอเค นี่จบ turn ครับอ๋อมีข่าวด้วย อ่ะตอนนี้เขาบอกว่าเมืองได้ถูกตั้งขึ้นแล้วนะครับก็มีการเฉลิมฉลองกันนะสำหรับบ้านแห่งใหม่นะครับตรงนี้เลย คือข่าวแต่ละวันก็ได้มีหัวข้อแตกต่างกันไปนะครับเขาอาจจะแบบส่งผลต่อการเล่นนะนะข่าวตรงนี้ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นฆาตกรนะครับเป็นปริศนาฆาตกรนะเกิดขึ้นภายในเมืองนะครับ อันนี้ Magic Gemstone for Sale นะครับ ก็เหมือนว่า เอ่อต้องการนะก่อนที่จะวันศุกร์นะครับเป็นข่าวสั้นๆ อันนี้เหมือนมีการกดดันที่ท่าเรือนะครับเขาบอกว่าเหมือนเอ่อไพเรตกัปตันอ๋อแบบเป็นหัวหน้าโจรสลัดนะครับใช่ไหม เหมือนจะข้ามทะเลมานะครับ คือเราต้องไปต่อกรใช่ไหม They join the fight to found a new ship อืมอาจจะเป็นการต่อสู้กับโจรสลัดนะเนี้ยแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอเรือลำใหม่ด้วยนะครับ โอเค อ่ะวันนี้เรามีเงินอยู่หกสิบเอ็ดนะครับ เฮ้ยนักสู้เราไม่มีเลยนี่หว่าใช่ไหม ไม่มีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเพิ่มหน่อยแล้วกันนะนักสู้ อ่านี่ครับ blacksmith blacksmith วางไว้ อ่าตรงไหนดี ตรงแบบตรงกลางหน่อยแล้วกันตรงนี้ไหม อ่ะลองดูครับ blacksmith แล้วก็เอาเป็น โรงเตี๊ยมก็ได้นะครับแต่ว่าพวกนักบุญจะหายไปนะ นิดนึง ตอนนี้ Outlander กับไอ้คนนักดนตรีค่อนข้างเยอะนะครับ มาเอาโรงเตี๊ยมแล้วกัน สองช่อง ก็วางใกล้ๆกับตลาดแล้วกันนะครับอ่าตรงนี้ แล้วก็เงินเหลือบาทหนึ่งครับหมด ก็จบ turn ข่าววันถัดไปครับ เอ้ยเหมือนว่าจะค้นพบเป็นเอ่อไม้เวทมนต์นะครับใกล้ๆป่านะ อ๋อจะมี buff ให้นะครับเหมือนว่าเงินจะบวกเยอะขึ้นนะสำหรับการขายไม้นี้นะครับก็บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เออเป็นหกสิบสี่นะครับ บวกมานิดนึงนะ แล้วก็มี Doomsday ครับ Doomsday จะแปลว่าไงดี เอ่อวันวันพิพากษาโลกเหรอประมาณนั้นอ่ะเออมีการพยากรณ์เกิดขึ้นนะครับสำหรับวันพุธ อืม เอาว่าการพยากรณ์ก็มาครับ ก็บางทีเราอาจจะมาดูแค่ buff ก็ได้นะครับว่ามันมีแบบมี buff อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะสำหรับข่าวประจำวันนะครับ อ่ะลองไปต่อแล้วกัน วันนี้มีตังอยู่ห้าสิบเจ็ดนะครับอ่ะมีคนเดินมาด้วย นักสู้เพิ่มเป็นหนึ่งคนแล้วนะครับตอนนี้ประชาชนมีทั้งหมดเอ่อสิบสองครับ นักผจญภัยดิเออสิบสองคน ฟาร์มเอออาหารต้องมาครับ อาหารจะไม่พอเอานะ มาอาหารซะหน่อย เอ่ออาหารไว้ ตรงไหนดี อ่ะตรงนี้ไหม โอเคทำฟาร์มครับ อาหารน่าจะเพิ่มขึ้นอ่ะเป็นยี่สิบเลยครับดูดิ ยี่สิบทับสิบสองอ่ะนะ โหแต่ว่าพอเราสร้างฟาร์มเสร็จที่ตังค์ไม่พอเลยนะครับ ตังค์มียี่สิบเจ็ดแต่ว่าแบบสร้างไม่ได้แล้วนะ ก็ต้องจบ turn ไปนะครับ Miller Miller เหมือนจะมีพ่อค้ามาขายกระจกปะนักเดินทางครับมาขายกระจก อ่าอ๋อมีให้เลือกด้วยครับ ว่าจะส่งไปให้ใคร อันนี้ส่งไปให้นักสู้ คนเล่นแร่แปรธาตุหรือว่าส่งให้ชาวบ้านนะครับ เอ่อผมส่งให้เล่นแร่แปรธาตุดีกว่าไหมเป็นเกี่ยวกับกระจกนะครับเขาน่าจะชอบ อ่ะลองส่งไปครับ อ่าน่าจะชอบใจมากขึ้นนะ อืมโอเคก็อาหารเราก็มีเยอะขึ้นแล้วนะตอนนี้มีอาหารสำหรับทุกคนแล้วนะครับ เฮ้ย Hot Elf อ่ะ มีเอลมาด้วยแฮะ <laughs> Hot Elf in your area The Drunken Master นะครับ ก็คือแบบเอ่อพวกชอบดื่มอะนะ ก็ buff เขาบอกว่ามีโอกาสที่นักผจญภัยนะครับ จะค้นพบบ้านใหม่นะ เหมือนมีคนมาเยอะขึ้นนะครับ โอเคเป็น buff ให้ ก็เดี๋ยวเรา สร้างอะไรต่อดีอะ เอาแบบแสวงบุญหน่อยไหมนิดนึงครับ แสวงบุญไว้ เอ่อ ตรงนี้ได้ไหม ใจกลางเมือง โอเค เยอะขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็ลองสร้างเป็น Watch Tower หน่อย เอ้ย ด้านบนทำไมมันลดล่ะ อ๋อภัยคุกคามเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราป้องกัน สิบสาม ภัยคุกคามไป สิบแปด แล้วนะครับ ต้องสร้าง Watch Tower นะ Watch Tower เอ่อ วางไว้ ตรงนี้ โอเค ขึ้นเป็น สิบห้า ครับ สิบห้า ภัยคุกคาม สิบแปด ก็ยังเยอะอยู่ดีนะ แต่ว่าไปต่อครับ เงินหมด New Game A Hell of a Time ก็เหมือนเป็นการเล่นของเด็กๆในพื้นที่นะครับ เป็นเกมชนิดใหม่นะ ที่เพิ่งค้นพบมานะครับ อ้าว เขาบอกว่าเหมือนเป็นการแบบอัญเชิญปีศาจมาด้วยนะ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ Hello Beetle Goodbye Beetle นะครับ เอ่อ เหมือนเป็นตัวด้วงนะครับ ตัวด้วงขนาดใหญ่เลยนะ มาที่ไร่สตรอเบอรี่นะครับ อาจจะเป็นแบบ ผลผลิตไม่ค่อยดีนะ อาหารอาจจะลดหรือเปล่า ไม่มั่นใจ Tuxedo Today นะครับ วันนี้ก็นักผจญภัยนะครับ จะมี เอ่อ ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในการต่อสู้กับ monster นะ โอเค Roguelite ก็เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นโจรไหม โจรหรือว่าหัวขโมยประจำเมืองนะครับ อะไรประมาณนั้นน่ะ ก็น่าจะเป็นข่าวทั่วไปนะนี่ โอเค ไหนสถานการณ์เป็นไงบ้างดูซิ ภัยคุกคามขึ้นไปเป็น ยี่สิบเอ็ด ครับ ของเรามี ยี่สิบ เฮ้ย ความพึงพอใจของนักสู้นี่ขึ้นไป หก เลยนะครับ แต่ว่าเรามีแค่ สอง คนนะนะ อันนี้ความพึงพอใจของ Outrider นะครับ ยังน้อยไปหน่อยนะ ห้าทับหก อันนี้ ห้าห้า โอเค อันนี้ สามสอง โอเค อันนี้ แปดสาม อุ้ย ก็โอเคเลยนะ ใช้ได้ครับ ก็ช่วยเพิ่มเกี่ยวกับพวกแสวงบุญนะครับ แล้วก็เล่นแร่แปรธาตุนะ มา ซะหน่อย ข้างหลังนี้ได้ไหม เออ มาครับ สวย ต่อไปเอาตลาดละกัน ตลาดเพิ่มครับ อยากได้ตังค์ ตรงนี้ บ้านสร้างดีไหมบ้านพออยู่นะครับก็ยังไม่สร้างแล้วกัน เก็บไว้สร้างอย่างอื่น ไปต่อครับ เอามีปัญหาเกี่ยวกับหนูนะครับคือหนูขาดแคลนนะ <laughs> จริงๆมันก็น่าจะดีไม่ใช่เหรอไม่ได้มีปัญหาเลยนะ แต่เขาบอกว่ามันเป็นปัญหาระดับค่อนข้างต่ำนะครับเกี่ยวกับการผจญภัยนะในวันนี้ อืมเหมือนหนูจะหายไปหมดเมืองเลยนะครับแล้วก็มี พ่อค้านะมาขายให้เอาต้องนำเข้าหนูไว้เฮ้ย อันนี้คือเราต้องซื้อนะไม่ว่าจะจำนวนเท่าไหร่ก็ตามนะครับราคานะ ต้องซื้อ หรือว่าจะฝึกหนูนะครับให้ ให้แบบเอ่อไม้นี่คือแบบเป็นหนูตัวเล็กนะครับให้แข็งแรงกว่าหนูตัวใหญ่อะนะ เออมีการฝึกหนูด้วยวะเฮ้ย เอ่อตังเรามีหนึ่งหนึ่งสองนะครับโอ้โหเลขสวยซะด้วย <laughs> เออผมลอง ลองฝึกแล้วกันอ่ะลองดูครับ ฝึกดีกว่า เอาเขาบอกว่าหนูมันแข็งแรงเกินไปนะครับแล้วก็หนีไปได้นะ ทำให้เราต้องไปล่ามันทีหลังโอ้โหเป็นแบบผลเสียเลยนะครับ ภัยคุกคามเพิ่มขึ้นหนึ่งเป็นเวลาสาม turn ครับโอ้โหสวยแล้ว อันนี้ก็มีนักผจญภัยนะครับเข้ามาอยู่ที่เมืองเรานะ ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับโอเค นักผจญภัยทั้งหมดเป็นเท่าไหร่เนี่ยสิบ สิบสอง สิบแปดโหยี่สิบคนพอดีเลยนะ ตอนนี้ อาหารก็มียี่สิบนะครับถ้างั้นต้องทำอาหารเพิ่มมาแหละ ขอฟาร์มหน่อยครับ โอเคทำฟาร์มเพิ่ม อาหารเป็นสามสิบสอง ภัยคุกคามเป็นยี่สิบห้าครับการป้องกันยี่สิบสอง อาหารมาเพิ่มอาหารน่าจะพอนะเออ ผมขอสร้าง watchtower เพิ่มเติมดีกว่า นี่ยาวมานี่เลย โอเค watchtower ครับเพิ่มเติม ป้องกันเป็นยี่สิบสี่ เงินเหลือแปดบาทโอเคหมด วันถัดไปครับการโจมตีกลับนะ strike back เขาบอกว่ามีกลุ่มไรเดอร์นะครับมาตั้งแคมป์ใกล้ๆเมืองของเรานะ อืมก็มี new quest ขึ้นมาครับเป็นพวกกลุ่มโจร อืมให้ไปให้ไปแบบ เอ่อโจมตีกลุ่มโจรนะนะ โอเคที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรครับ แล้วเราอ๋อนี่มี quest มีปุ่ม quest ขึ้นมาครับตรงนี้ โจมตีกลุ่มโจรตรงนี้ครับ ใช้นักผจญภัยทั้งหมดสามคน เอ่อเงินเจ็ดสิบเอ็ด ใช้เวลาสอง turn โอเคส่งไป มีการทำ quest ด้วยป่ะ แล้วก็แวบๆเมื่อกี้เหมือนมีมังกรด้วยฮะ มังกรในน้ำครับ เงินเหลือสี่สิบเอ็ด อ่าสร้างอะไรเพิ่มดี โรงเต็มอีกสักหลังหนึ่งแล้วกัน อ่ะตรงนี้ครับ โอเค แล้วก็จบ turn โอ้ยมีโทรมาด้วยแฮะ เขาบอกว่ามีพ่อค้าท้องถิ่นนะครับได้เข้าไปที่สมาพันธ์ของพวกโทนะ อาจจะเป็นการติดต่อซื้อขายอะไรกันบางอย่างหรือเปล่านะครับเออเนี่ยเส้นทางการค้าขายอะนะ เอ่ออันนี้ก็คือแบบยอมรับนะครับตกลงไปนะว่าเราจะค้าขายด้วย หรือว่านี้ก็คือแบบไม่ยอมเจรจากับพวกโททั้งนั้นนะครับ ผมว่า เอ่อลองเจรจาดูไหม ลองยอมรับดูแล้วกัน น่าจะเป็นผลดีนะ ลองดู โหไม่ดีครับไม่ดี คือเขาบอกว่าการค้าขายนะเงินจะหายไปครับ เอ่อลดไปสิบเป็นเวลาสามเทิร์นโอ้โห แย่แฮะ <laughs> โทมันก็โทจริงๆนะเออพวกเกรียนพวกนี้ <laughs> แต่จริงๆโทเป็นยักษ์อะนะเออยักษ์โทร มี อสูรครับอสูรค้นพบแถวหมู่บ้านของเรานะ อ่ะเขาบอกว่าเป็นม้าแฮะ เป็นม้าแต่ว่าหัวเป็นกระต่าย แล้วก็ตัวยังเป็นกระต่ายอีกเอ้าตัวอะไรวะเนี่ยประหลาดดีแท้ โอเคไปต่อแล้วกัน ภัยคุกคามสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ Watch Tower มาให้ไว อ่ะสร้างนี้ กันก็ไม่ค่อยไหวแฮะตังก็หมดเอาไปต่อ อันนี้ก็เป็นข่าวของชาวเมืองนะครับบอกว่าเหมือนเป็นการเอ่อเลี้ยงแมวนะลูกแมวครับเหมือนคนพบลูกแมวนะ แล้วก็เก็บไปเลี้ยงแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ร้องเหมียวเหมียวโอเค อันนี้เป็นการตื่นของออฟนะครับก็คือแบบเหมือนเป็นลูกแก้วกลมๆอ่ะนะเป็นลูกแก้วเวทมนต์นะครับอะไรประมาณนั้น ก็จะมี อ๋อเหมือนว่าจะมี quest มาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะ โอเคที่เหลือก็ไม่มีอะไร ไปครับ เงินเรามีอยู่หนึ่งร้อยเก้าครับ ภัยคุกคามสามสิบสามแล้วว่ะ อ่าสร้างตลาดเพิ่มแล้วกันขอตังครับ ตรงนี้โอเค อาหารอาหารเหลือๆเลยนะบ้านก็เหลือๆครับ สมุนไพร งั้นเดี๋ยวผมเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าโอเคไปต่อแล้วกันเอาไว้สร้าง Watch Tower นะ เฮ้ยมีกอบบินมาโผล่ใกล้ๆเมืองนะครับทำให้ประชาชนหวาดกลัวนะ แล้วก็อันนี้คือการเลือกนะครับ หนึ่งคือเราก็ส่งทีมสำรวจนะครับไปดูก่อน ว่ามันมีเยอะหรือเปล่า หรือนี่คือแบบยอมให้มันไปเลยอ่ะมันอยากได้อะไรก็ให้มันไปเลยนะครับ ผมว่า ส่งไปสำรวจดูก่อนดีกว่าลองดู เอ่อ เหมือนหน่วยสเกลนะครับ จะถูกซุ่มโจมตีนะ แล้วก็แบบหลบหนีไม่ได้นะครับ ทำให้เราเสียนักผจญภัยไปหนึ่งคน แต่ยังไงก็ตามนะครับ เราได้ค้นพบแคมป์ของไอ้พวกกอบบินนะ โอเค ก็มี new quest ขึ้นมานะครับ โจมตีค่ายกอบบิน โอเค The Undead are dead เอ่อ เหมือนเป็นคนที่พักในโรงเตี๊ยมเมื่อคืนนะครับ เขาบอกว่ามีการแต่งคอสเพลย์เป็นแวมไพร์นะ ทำให้แบบคนเขาตื่นตระหนกหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะ เหมือนแบบไปแต่งตัวเป็นแวมไพร์แล้วคนก็นึกว่าเป็นของจริงไง ก็เลยไปฆ่าทิ้งเลยอะไรประมาณนั้น <laughs> ตายฟรีไง Undead are dead เนี่ย เออ โอเค ไหนครับ ดู quest หน่อย โจมตีแคมป์กอบบินนะครับ ก็ชนะผจญภัยแค่สองคนเองนะ แล้วก็เงินเอ้ย เงินค่อนข้างใช้เยอะแฮะ เงินของเรามีโอ้ยร้อยแปดสิบกว่าก็ไปทำแล้วกันนะครับ ไป เวลาสอง turn เรียบร้อย ดีนะที่เก็บเงินไว้นะครับ ตอนนี้ก็ภัยคุกคามไปสามสิบหกแล้วฮะ Watch Tower สร้างไม่ได้อ่ะ งั้นก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน รอรอบหน้าครับ อันนี้นักผจญภัยนะครับ ถูกช่วยจากการโจมตีของแคมป์นะครับ ไอ้ raider camp อะนะ เราก็ได้คนมาเพิ่มสามคนเลยนะครับ quest ก็ complete แล้วนะ โอเค นักผจญภัยกลับมาสามคน ตามนั้นเลย โอเค ที่เหลือไม่มีอะไรนะครับ แสดงว่าอาจจะมีการล้มเหลวด้วยนะ คนก็อาจจะตายไปนะครับ บ้านพออาหารพอครับ โอเค ต่อไปเอาอะไรดีอะแต่คนมันก็เริ่มเยอะแล้วนะ ผมว่าข้ามเธอเลยแล้วกัน เก็บไว้สร้างตัว tower ครับ เอ้า อันนี้เหมือนเป็นคนบ้าครับ คนบ้ามาบอกว่ามีแบบสมบัติมาให้นะ ก็คือเป็น quest ใหม่ครับ ตามแผนที่ของคนบ้าไป madman <laughs> คนคลั่งคนบ้า ก็คือ quest ใหม่อะนะ อันนี้ New Band in Town อ๋อมีนักผจญภัยมาเพิ่มเติมครับ พร้อมที่จะมาต่อสู้นะ มาช่วยครับ โอเค มีการบริจาคเลือดด้วยฮะวันนี้ <laughs> อย่าถามอะไรมากมาย โอเค tower ไม่มาเลยแฮะ ตอนนี้เหมือนว่าตัวของไอ้ performer นะครับ จะไม่เพียงพอต่อความต้องการนะ ความต้องการมีห้าแต่ว่ามีคนตั้งเจ็ดคนนะครับ ก็เดี๋ยวเพิ่มให้นิดนึงแล้วกัน ไม่มีเลยแฮะ เอองั้นเพิ่มเป็นของตัวแสวงบุญไปก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ตรงนี้ โอเค บ้านมาบ้านยังมีนะครับ บ้านเก็บไว้ก่อน ที่เหลือ ห้องสมุดก็ เพิ่มนักเล่นแร่แปรธาตุนะครับความพึงพอใจ กับแสวงบุญ สร้างไว้ก่อนก็ได้นะไม่เสียหาย โอเค ตลาดครับเอาตัง ตรงนี้ แล้วก็ สมุนไพรเหรอ เออสมุนไพรต้องใช้ครับ อ่ะวางนี่ ห้องสมุด พอก่อนแล้วกันนะเพิ่งสร้างไปครับเมื่อกี้ ไปจบ turn อ่ะ Watch Tower มาแล้ว อันนี้คือแอลกอฮอล์ขาดแคลนนะครับอาจจะเกิดการประท้วงได้นะ ทางแก้ไขนะครับก็คือเอาผลไม้มาทำเป็นไวน์นะหรือไม่ก็สั่งมาจากเออที่นี่อันห่างไกลเลยนะครับสั่งพ่อค้ามานะ ผมว่าก็เอาผลไม้มาทำเป็นไวน์แล้วกัน โอเคได้ไหม มันก็ไม่ใช่เบียร์ที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็กินได้นะดื่มได้นะครับ เอ่อพวกนักต่อสู้ครับค่อนข้างพอใจนะบวกห้าเป็นเวลาสาม turn โอเค แต่ว่าอาหารลดลงไปสิบเลยนะครับเป็นเวลาสาม turn เช่นกัน อันนี้เกี่ยวกับพวกแสวงบุญใช่ไหมเออไม่ยอมแพ้นะครับ Holy Warrior on Mission ว่ะ ไม่ธรรมดา Don't worry everything is fine ไม่มีอะไรนะ โอเค Watch Tower มาก่อนครับ แล้วก็อาหาร โอเคต้องสร้างครับอาหาร มา ไว้ตรงนี้ได้ไหม โอเค เอา อะไรเพิ่มดี ตลาดเพิ่มแล้วกันนะ ตรงนี้ โอเค ตอนนี้ที่ขาดคือ performer นะครับ ขาดไป point หนึ่ง มีไหม ไม่มีแฮะ อ่ะ จบ turn เอามาแล้วครับ โรงเตี๊ยม การโจมตีค่ายกอบบินนะครับ ก็สำเร็จแล้วนะ ทำให้มีเอ่อ performer นะครับ เพิ่มขึ้น ห้า เป็นเวลาสี่ turn เลยนะ โอเคได้พอดีนะครับ แล้วก็มีนักผจญภัยกลับมาสองคน โอเคก็ตามที่ส่งไปเลยนะ ไปต่อครับ โหเป็นสิบเอ็ดเลยอะอย่างเยอะครับ แต่ว่ามันเหมือนเป็น buff อยู่นะ เดี๋ยวเราต้องสร้างอยู่แล้วนะครับ อันนี้แหละ โอเคสร้างเลย โรงเตี๊ยม ตรงนี้ แล้วก็เมื่อกี้นะครับ ศาสนาจะลดลงไปนิดนึงนะ แสวงบุญนะครับ ก็เพิ่มให้หน่อยนึงแล้วกัน อ่ะ สร้างไป ตรงนี้ โอเค ภัยคุกคามไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่สิบแปดครับ อ่ะพอก่อน Bandit Choice นะครับเขาบอกว่ามีกลุ่มโจรมาด้านนอกเมืองนะเขาต้องการ เลือดหรือไม่ก็ต้องการทองนะครับ ก็เราเอาทองให้เขาไปแล้วกัน โอเค พวกกลุ่มโจรก็ยอมรับนะครับแล้วก็จากไปนะ แต่ว่าการเงินของเราจะลบไปสิบนะครับเป็นเวลาสาม turn แต่เงินก็บวกเยอะอยู่นะ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอเค มา Watch Tower เพิ่มเติม ตรงนี้ ออกการเคลียร์ก็คือใช้เงินเลยใช่ไหมโอเค อย่างนี้นี่เอง ต่อไป โอ้ยฟาร์มครับฟาร์มต้องฟาร์มเพิ่ม ฟาร์มเสร็จตลาดแล้วกันหาตังค์ ตรงนี้ ตลาดใหญ่เลยครับ จบ turn โหต่อไปเป็นฤดูกาลที่มังกรจะมาโจมตีนะครับมีด้วยเหรอเนี่ย <laughs> มังกรมาโจมตีนะครับยุคกลางอะนะ อัศวินมังกรต้องมาครับ แต่ว่า buff ก็ไม่มีอะไรนะไม่เห็นมี buff อะไรเลยนะครับมีแค่ข่าวเฉยๆ โอเค ตอนนี้อาหารมีล้นๆครับบ้านเฮ้ยบ้านไม่พอเนี่ย คิดบ้านไม่พอก็สร้างเพิ่มไปโรงเตี๊ยม ตรงนี้ อ่ะได้แล้ว ต่อไปความพึงพอใจโอเคไหม เอ่อนักสู้ขาดแคลนครับ เพิ่มนักสู้ไป ตรงนี้ โอเคเรียบร้อยครับ ให้เขาใส่ให้เต็มไปเลยกันนะเพราะว่าน่าจะเทิร์นสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะไม่เห็นขึ้นมาที่สิบห้านะ โอเค อ่ะจบ turn โอเคก็คือจบเลยนะครับ พอถึง turn ที่สิบห้าเสร็จปุ๊บก็จบเลย ผมว่าเกมมันก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับแบบเป็นเกมเล่นเพลินๆนะครับเล่นฆ่าเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะเผื่อใครแบบเบื่อๆนะครับก็สามารถแบบมาเล่นวัดดวงกันได้นะครับไม่รู้ว่าเราจะเจอสิ่งปลูกสร้างแบบไหนเจอ quest เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าสนใจดีนะเผื่อเป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับ โอเคครับก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย